ประมาณ100กว่าคนก็อยู่ในที่ที่เดียวแต่สถานที่เนี่ยไม่ได้เพียงพอบางที่นะคะทั้งกินทั้งนอนทั้งเรียนเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยค่ะด้วยการทำงานของสสพรรคประชาชนค่ะเราจะพยายามประสานงานกับสวัสดิการของรัฐที่มีอยู่แล้วนะคะเพื่อป้องกันการใช้ระบบอุปถัมภ์ต่างๆของสสนะคะแล้วก็เลยแบบนี้ประสานงานว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่แล้วบ้างเราก็รู้ว่าอ๋อมันมีโครงการผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงค่ะจากสปสช.ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะแต่ผู้สูงอายุคนพิการคนหลายรายค่ะยังไม่ได้รับหรือบางทีเนี่ยลงชื่อเอาไว้ต้องรอหลายเดือนมากๆกว่าจะได้รับนะคะมีคำแซวว่า ติดเตียงนะคะขอไปเนี่ยยังไม่ทันได้ใช้เลยนะคะเสียชีวิตก่อนก็มีเพราะว่ามันรอนานจริงๆนะคะ คุณท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนค่ะวันนี้ฉันมาอภิปรายค่ะสนับสนุนญัตตินะคะเรื่องการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนแออัดของท่านเอกราชอุดมอำนวยนะคะผู้แทนคนดอนเมืองของเรานั่นเองค่ะ ถ้าปัญหาเรื่องเด็กในชุมชนแออัดในพื้นที่เขตสายไหมนะคะก็เดี๋ยวขอสไลด์ขึ้นเลยนะคะ เรามีนะคะศูนย์เด็กเล็กสไลด์ถัดไปค่ะเรามีศูนย์เด็กเล็กอยู่แค่3ที่เท่านั้นนะคะต้องบอกก่อนว่าในเขตสายไหมเนี่ยเรามีประชากรเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าคนค่ะเป็นอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครเลยนะคะแล้วก็ความพิเศษของเขตสายไหมเนี่ยนะคะเราเนี่ยมีชุมชนแออัดอยู่จำนวนมากค่ะและชุมชนแออัดเนี่ยไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลยค่ะมาจากการไล่รื้อจากส่วนกลางของกทมนี่แหละค่ะมาอยู่ในชุมชนในเขตสายไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีชุมชนแออัดหลายที่ที่ชื่อชุมชนเนี่ยฟังแล้วไม่น่าจะอยู่ในเขตสายไหมแต่ก็มาถูกไล่รื้อมาอยู่ในที่นี่นะคะเช่นชุมชนวัดลุ่มเจริญศรัทธาชุมชนพูนทรัพย์ที่มาจากประชาชนที่อาศัยใต้สะพานลอยในกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็มาอยู่ที่เขตสายไหมค่ะเรามีประชากร 200,000 กว่าคนแต่เรามีศูนย์เด็กเล็กนะคะอยู่แค่3ที่ค่ะและ3ที่ที่มีอยู่เนี่ยนะคะก็ค่อนข้างจะ ทรุดโทรมมากๆนะคะดูจากในภาพได้อันนี้เป็นหนึ่งในศูนย์เด็กเล็กในเขตสายไหมนะคะถ้าไม่บอกนะคะปิดเอาไว้ว่าไม่ใช่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็คงไม่คิดว่าศูนย์นี้จะอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะเรามีที่วัดรุ่มเจริญศรัทธานะคะชุมชนพูนทรัพย์แล้วก็ชุมชนรวมใจสามัคคีค่ะซึ่งศูนย์เด็กทั้งหมดเนี่ยนะคะขาดการปรับปรุงสไลด์ถัดไปค่ะขาดการปรับปรุงนะคะพัฒนาและก็สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเด็กเลยค่ะอย่างที่เรารู้กันดีว่าตอนนี้เราเป็นสังคมที่ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยเกิดน้อยมากๆค่ะทางที่ดีเนี่ยถ้าเราจะสนับสนุนการดูแลเด็กนะคะก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยเติบโตอย่างมีคุณภาพได้โดยใช้งบประมาณที่น้อยกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะซึ่งศูนย์เด็กเล็กทั้ง3ศูนย์นี่นะคะเป็นศูนย์ที่ แออัดมากๆแล้วก็บางครั้งในประมาณ100กว่าคนก็อยู่ในที่ที่เดียวแต่สถานที่เนี่ยไม่ได้เพียงพอบางที่นะคะทั้งกินทั้งนอนทั้งเรียนเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของผู้สูงอายุค่ะสไลด์ถัดไปค่ะก็มีปัญหาอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะคะเช่นนะคะในกรณีของ เขตสายไหมนะคะมีผู้สูงอายุผู้พิการหลายหลายรายมากๆนะคะที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการที่มีอยู่ค่ะด้วยการทำงานของสสพรรคประชาชนค่ะเราจะพยายามประสานงานกับสวัสดิการของรัฐที่มีอยู่แล้วนะคะเพื่อป้องกันการใช้ระบบอุปถัมภ์ต่างๆของสสนะคะแล้วก็เลยแบบนี้ประสานงานว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่แล้วบ้างเราก็รู้ว่าอ๋อมันมีโครงการผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงค่ะจากสปสช.ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะแต่ผู้สูงอายุคนพิการคนหลายรายค่ะยังไม่ได้รับหรือบางทีเนี่ยลงชื่อเอาไว้ต้องรอหลายเดือนมากๆกว่าจะได้รับนะคะมีคำแซวว่า ติดเตียงนะคะขอไปเนี่ยยังไม่ทันได้ใช้เลยนะคะเสียชีวิตก่อนก็มีเพราะว่ามันรอนานจริงๆนะคะเพราะว่าโควต้าในการรับลงทะเบียนในแต่ละเดือนเนี่ยมีจำนวนจำกัดค่ะบางทีเราก็ต้องประสานผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่เนี่ยมามอบให้แทนค่ะส่วนโครงการถัดไปค่ะเป็นเกี่ยวกับโครงการ ครอบครัวอุปถัมภ์ค่ะเดือน2สไลด์ถัดไปนะคะเป็นโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ค่ะเดือนละ 2,000 บาทนะคะจากกรมกิจการผู้สูงอายุนี่ก็เป็นโครงการที่ดีของกระทรวงพม.เช่นเดียวกันค่ะแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าจากการที่ดิฉันลงพื้นที่กับทีมงานประชาชนสายไหมนะคะเราก็มีการพาไปลงพื้นที่พาไปลงทะเบียนค่ะแต่เราก็พบว่าเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าโอ้ทั้งประเทศเนี่ยได้แค่ 1,000 รายนะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยได้แค่35 ราย คำนวณแล้วคำนวณไปเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ยประมาณ1รายเท่านั้นและมักจะมีเจ้าภาพอยู่แล้วด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการที่ดีเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการเพิ่มเติมตรงนี้ได้ก็จะช่วยให้สวัสดิการเนี่ยไปถึงผู้คนมากขึ้นนะคะไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ความลำบากว่าลำบากกว่าคนอื่นๆอย่างไรค่ะโครงการถัดไปค่ะถัดไปค่ะ เป็นโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยค่ะนี่ก็มาจากการลงพื้นที่หลายครั้งเหมือนกันนะคะที่พบว่าหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนแออัดเนี่ยมีการทำอยู่ที่ลำบากมากๆเข้าถึงต่างๆก็ลำบากค่ะเราเลยไปดูว่าเอ๊ะมันมีสวัสดิการอะไรไหมก็พบว่ามันมีสวัสดิการในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยอีกก็เหมือนเดิมค่ะก็พากันกระเตงไปที่พม.ค่ะแล้วก็พบว่างบประมาณเนี่ยมันไม่พอเขตได้แค่ประมาณ 1-2 หลังเท่านั้นซึ่งมีเจ้าภาพอยู่แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาที่สำคัญในกรุงเทพมหานครค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งญัตติในวันนี้นะคะถ้าเรามีการพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังทั้งเรื่องของเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถโอบอุ้มผู้คนอีกมากมายที่เขาไม่ได้เข้าถึงสวัสดิการที่ควรจะเข้าถึงได้ค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายปรเมศ วิทยารักษ์สรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต1เขตพระนครพระบาทศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์บางรักและดุสิตพรรคประชาชนท่านประธานครับผมขอใช้เวทีนี้ในการอภิปรายสนับสนุนญัตติดังกล่าวเพื่อให้มีการตั้งกรรมาธิการศึกษาปัญหานี้อย่างจริงจังครับผมเองในฐานะผู้แทนราษฎรกรุงเทพชั้นในนะครับซึ่งเป็น กรุงเทพที่อยู่ข้างในสุดเลยและมีชุมชนแออัดเป็นจำนวนมากนะครับศูนย์กลางของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวผมขอใช้เวทีนี้เพื่อชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่แฝงอยู่ในความเจริญของกรุงเทพมหานครนั่นคือความแออัดของชุมชนที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้พิการปัจจุบันประเทศไทยนะครับกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบโดยมีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2031 คาดว่าจะมีผู้สูงอายุซึ่งสูงถึงสัดส่วน28%ของประชากรทั้งหมดในประเทศซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุในชุมชนแออัดเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในกรุงเทพครับซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าผู้สูงอายุในชุมชนแออัดในกทมนั้นขาดการดูแลนะครับอย่างเหมาะสมและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเมื่อเกิดความเสื่อมสภาพทางกายและทางจิตใจประกอบกับปัญหาด้านสุขภาพที่ซับซ้อนเมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันครับอัตราการเกิดที่ลดลงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้โครงสร้างประชากรมีการเปลี่ยนแปลงครอบครัวในชุมชนแออัดเผชิญกับปัญหาแรงงานที่ลดลงส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการดูแลเด็กซึ่งเด็กเหล่านี้มักขาดทรัพยากรที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาอย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ถัดมาครับความเสี่ยงด้านคุณภาพชีวิตในชุมชนแออัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัคคีภัยล่าสุดเดือนกรกฎาคมนะครับในเขตสัมพันธวงศ์พื้นที่เยาวราชที่ผมดูแลชุมชนตรอกโพนะครับก็ได้เกิดเหตุอัคคีภัยครั้งใหญ่นะครับในชุมชนแออัดที่รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าถึงได้ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็ต้องฝากกรรมาธิการที่จะตั้งนะครับให้ศึกษาปัญหานี้อย่างจริงจังเพราะกรุงเทพมหานครมีจำนวนชุมชนแออัดที่รถดับเพลิงเข้าไม่ถึงอีกเป็นจำนวนหลายๆร้อยชุมชนนะครับแม้แต่รถสวนกันยังทำไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้จะทำอย่างไรนะครับถัดมานะครับเป็นโรคที่กำลังระบาดหลายๆอย่างอย่างเช่น ไข้เลือดออกที่กำลังระบาดในเขตผมเองนะครับหรือจะเป็นปัญหาสุขอนามัยซึ่งทำให้กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงโดยสาเหตุหลักมาจากขาดแคลนทางด้านทรัพยากรและด้านการเงินบุคลากรและการวางแผนที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนนะครับ หรือจะเป็นการขาดแคลนทางด้านการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆอย่างบูรณาการก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้ยืดเยื้อและไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังผลกระทบของการไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมตั้งแต่เด็กนะครับผู้สูงอายุและผู้พิการเด็กที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดการดูแลอย่างเหมาะสม มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่อาจจะขาดทักษะที่สำคัญในสังคมนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตหนึ่งที่ของผมเองก็มีเคสผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมีภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูงและบางครอบครัวต้องเผชิญกับปัญหาภายในครอบครัวนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่ลูกหลานต้องทิ้งงานมาดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย เพื่อแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนี้ เราจำเป็นต้องพิจารณานโยบายและแนวทางการดูแลที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเปราะบางในชุมชนเช่นการสนับสนุนสวัสดิการเด็กแบบครบวงจรแบบถ้วนหน้าไม่ตกหล่นหรือจะเป็นการจัดตั้งศูนย์บริการในชุมชนนะครับหรือการเพิ่มการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพและที่สำคัญนะครับผมอยากฝากว่าประธานชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครณปัจจุบันไม่ได้รับค่าตอบแทนนะครับผมอยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการให้ค่าตอบแทนแก่ประธานชุมชนเพื่อส่งเสริมให้พวกเขาสามารถนำเวลาของเขาและความรู้ทักษะให้มาดูแลพื้นที่ในชุมชนของกทมอย่างจริงจังนะครับเพราะปัจจุบันเขาเหล่านั้นไม่ได้รับการตอบแทนฉะนั้นเมื่อทำงานไประยะเวลายาวนานเขาก็รู้สึกว่าต้องเอาเวลาตัวเองมา ใช้ อย่าง ดูแลทุกท่านนะครับโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนผมจึงเสนอเรื่องนี้นะครับให้พิจารณาอย่างรอบคอบและจริงจังครับขอบคุณครับ